เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีท่านที่มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตร ช่องครูโด่ง Coin เราก็พูดกันอยู่เสมอนะครับว่าครูโด่งเป็นช่องที่ทำคอนเทนต์หรือว่าเป็นช่องที่นำข้อมูล มาใน นามหรือว่า ส่วนตัวก็คือเราเป็นนักสะสมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์หรือว่าข้อมูลที่ครูโด่งนำมาพูดนำมาเสนอ มันจะเป็น เขาเรียกว่าของคนที่เป็นนักสะสมนะครับเราไม่ได้ทำคอนเทนต์ในมุมมองของคนที่เป็นพ่อค้า เหรียญหลายๆเหรียญที่ครูโด่งนำมาแบ่งปันนำมาบอกมากล่าวให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบเนี่ย หลายๆเหรียญหลายๆชนิดหลายคนไม่รู้นะครับว่าบางทีมีมูลค่าสูงนะครับบางเหรียญมีมูลค่าหลักแสนบาทก็มีบางเหรียญก็มีมูลค่าสูงหลักหมื่นหลักร้อยหลักพันครูโด่งก็จะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ได้ทราบกันนะครับ ในคลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเหรียญซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนก็ทราบกันดีอยู่นะครับเนี่ยบางทีหลายๆคนมีเหรียญเนี้ยอยู่ในมือเนี่ยเนี่ยเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินหรือว่าเหรียญหนึ่งบาทใหญ่ตาแผ่นดิน เหรียญนี้ หลายคนมีอยู่ในมือบางเหรียญครูโด่งบอกได้เลยนะครับบางเหรียญมีมูลค่า หลักสิบบาทเท่านั้นเองบางเหรียญก็มีมูลค่าหลักร้อยก็มีหลักพันก็มีบางเหรียญมีมูลค่าหลักแสนซึ่งหลายๆคนก็ทราบกันดีอยู่ สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดวันนี้ก็ต้องจริงๆก็ต้องขอขอบคุณร้านใหญ่ระดับประเทศนะครับร้านซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญกษาปณ์ใหญ่ระดับประเทศเนี่ย ท่านก็นำเหรียญนี้เข้ามาพูดมาคุยแล้วก็ประกาศรับซื้อสูงถึง ห้าแสน บาทแต่ครูโด่งบอกได้เลยนะครับถ้าเกิดใครมีเนี่ยครูโด่งก็เชื่อว่า สามแสน บาทเนี่ยอาจจะได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราลองเข้ามาดูข้อมูลนะครับเพราะว่าหลายๆคนยังไม่ทราบ เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงก็คือเหรียญหนึ่งบาท ตาแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า จริงๆมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนี่มากมาย ทั้งๆที่เนี่ยเนี่ยมีทั้งเหรียญที่เป็นเหรียญปกติแบบเนี้ยเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งเป็นเหรียญปกตินะครับ แล้วก็มีเหรียญที่ชฎาตรงนี้ชฎาตรงยอยักษ์เนี่ยเหรียญนี้เป็นเหรียญทดลองก็เล่นกันนี่ก็หลักแสน นี่ครับผม ทีนี้มีเหรียญอีกหนึ่งประเภทนะครับ ที่มีการประกาศรับซื้อ ด่วน แล้วก็ครูโด่งก็เคยทำคลิปไปอยู่หนึ่งหนเกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับ หลายคน พอเข้าไม่ถึงข้อมูลข่าวสารก็ไม่ทราบ ก็มีสอบถามเข้ามาเยอะเหมือนกัน ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ใครมีเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดิน เหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า ปกติแล้วการออกแบบดีไซน์ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่จะมีตัวอักษรเนี่ยอยู่บน เหนือพระเศียรของในหลวงรัชกาลที่เก้า แต่มีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่เป็นแบบนี้ นี่ ด้านหัวเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีอักษรอยู่ซ้ายขวา ถ้าพลิกมาด้านหลังจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ด้านหลังเป็นตาแผ่นดินนะครับ ชฎาไม่ต้องตรงยอยักษ์ แต่ด้านหน้าดูเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เล่นกันหลักแสนบาท หลายคนไม่รู้นะครับ เนี่ยเน้นย้ำอีกทีนึงนะครับ ด้านก้อย เป็นแบบนี้นะครับ ด้านก้อยเป็นแบบนี้เลย หนึ่งบาทตาแผ่นดิน แต่ด้านหัว เป็นแบบนี้นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นบล็อกทดลอง เป็นบล็อกทดลองนะครับ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ ก็คือจะมี พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ในหลวงอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีคำว่าภูมิพลอยู่ซ้ายขวา ลองลองดูนะครับ เล่นกันหลักแสนบาท หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.